สวัสดีครับรถมาแล้วนะครับ ต้นทางอำเภอกันทรารมย์ปลายทางจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ปลายทางก็รอรับได้อย่างสบายใจนะครับ เรียบร้อยสิบไอ ตัวสตาร์ทมือสตาร์ทเท้า เครื่องดีภาษีหกเก้านะครับกำลังเตรียมตัวออกเดินทาง นะครับ โอนชื่อเป็นกรรมสิทธิ์ให้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ สิบนาฬิกายี่สิบหกนาทีนะครับถึงอุดรพรุ่งนี้นะครับ ขอบคุณครับ
ก่อนเดี๋ยวผมเอาไปลง
เอาตามสบายเลยครับ โจรโจรผู้ไล่ไอ้ขโมยมันหลายชั่วโมงนี่ <laughs> ครับปลายทางก็รอรับได้อย่างสบายใจนะคัรับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณคร บ ขอได้ขอหลัก
เดินทางปลอดภัยครับผม อ่าเตรียมออกไปแล้วนะครับปลายทางอุดรธานีนะครับถึงพรุ่งนี้นะครับ ปลายทางก็รอรับได้อย่างสบายใจนะครับ ถึงพรุ่งนี้ตอนค่ำๆนะครับ ขอบคุณมากที่วางใจใช้บริการครับผม วันนี้มีส่งสามคันนะครับเมื่อเมื่อกี้รถรถไม่ได้ซีลกันลายนะครับเพราะว่ากันลายเขาหมดเดี๋ยวเขาจะไปขึ้นรถลงรถอีกเดี๋ยวเขาจะซีลกันลายให้นะครับปลายทางก็สบายใจได้นะครับราคานี้เขาก็รับผิดชอบสินค้าอยู่นะครับ ก็อย่างสบายใจครับวันนี้มีส่งหลายคันนะครับคันนี้ไปอุดรธานี อีกคันก็จะไปอุตรดิตถ์อุตรดิตถ์นะครับอีกคันก็จะไป ทาง ทางชลบุรีนะครับเดี๋ยวก็จะมีรถมาอีกคันครับผม รถมาแล้วนะครับ คันเทา ไปสมุทรสาคร นะครับ คัน เค เอส อาร์ ไปอุตรดิตถ์นะครับตอนนี้รถมาแล้วนะครับ โอ้ยแดดขนาด ตอนนี้ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีนะครับวันที่สี่กันยายนนะครับ กำลังเตรียมตัวออกเดินทางนะครับปลายทางออกจาก ออกจากอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษปลายทางคันหนึ่งสมุทรสาครคันหนึ่งอุตรดิตถ์นะครับ กำลังเตรียมตัวออกเดินทางนะครับ ก็ ทั้งทั้งสองคัน ทุกๆคันเก็บเงินปลายทางนะครับ แต่ว่าก็ก็มีบางบางท่านก็ก็โอนมาให้นะครับ อย่างเช่นคันคันก่อนหน้านี้นะครับ พอรถขึ้นรถเสร็จ ผมส่งคลิปไป เขาก็โอนตังมา ครบนะครับ ผมก็ขอบคุณมากนะครับ พี่น้องทางอุดรนะครับ ส่วนสองคันนี้ก็ขอบคุณพี่น้องทางสมุทรสาครแล้วก็ทาง ทางอุตรดิตถ์นะครับ พูดน้อยนะครับ พูดน้อยไม่พูดมากนะครับ เมื่อคืนนี้ดึกแล้วโทรมา ผมจะเอารถ <laughs> ผมก็ส่งเลขบัญชีไปโอนมาเลยนะครับ คนนี้ง่ายที่สุดเลยครับ สุดยอดมากครับ ขอบคุณมากนะครับ ร้านช่างปัญญาพาทำซื้อจริงขายจริงส่งจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซื้อรถได้รถนะครับ คลิปสั้นๆดูทางเฟซทางเพจนะครับ คลิปยาวๆรายละเอียดแน่นๆก็ชมทางช่อง YouTube นะครับ มีรถบ้านๆสวยๆเดิมๆดีๆลงให้ชมทุกวันนะครับ ฝนสิมาแล้วเอาปันนี่กลุ่มมาละ กำลังซีลกันลายให้นะครับ วันนี้จัดส่งไปสามคันนะครับ คันหนึ่งอุดรธานี คันหนึ่งสมุทรสาคร อีกคันหนึ่ง อุตรดิตถ์นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่วางใจใช้บริการนะครับ กำลังเช็คเครื่องเช็ครถเช็คเอกสารแล้วก็ซีลกันลายให้นะครับ ก่อนออกเดินทาง ปลายทางก็รอรับได้อย่างสบายใจนะครับ แดดแน่จังหน่อยพี่น้องเอ้ยช่วงบ่าย ถ่ายรูปเก็บรายละเอียดซีลกันลายนะครับเช็คเอกสาร อ่าเลขคอเลขเครื่องว่าตรงเล่มไหมอย่างเงี้ยครับเขาก็เช็คให้ครบนะครับ นี่คือทีมงานส่งทั่วไทยนะครับ ส่งทั่วไทยไปทั่วประเทศนะครับก็มีคนที่อยู่ใกล้ที่สุดก็จะเข้ามารับงานนะครับแม่งานก็เอาเอาชื่อคนที่จะจะเอารถกับเรานะครับลงกลุ่มแล้วก็คนที่อยู่ใกล้ก็จะเข้ามารับ แล้วก็ไปส่งให้อ่า คนที่จะผ่านไปเส้นนั้นๆนะครับ เวลาผมโอนเงินผมคุณก็โอนเงินให้ผมผู้ซื้อผู้ซื้อก็โอนเงินให้ให้แม่งานแม่งานก็จะโอนเงินให้ลูกทีมอีกทีประมาณนี้นะครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่ อุดหนุนทางช่องครับผม เอาต้องกระไดดอกครับเรียบร้อยแล้วครับตามสะดวกครับ
ประมาณนี้ เป็น
เตรียมตัวออกเดินทางแล้วนะครับ เดินทางไปหาเจ้าของใหม่แล้วครับ ปลายทางรอรับได้อย่างสบายใจนะครับ ปัจจุบันทุกๆคันก็จะประมาณนี้แหละครับก็จะมีขนส่งมารับก็แล้วแต่แต่แต่ช้าแต่เร็วนะครับ บางทีถูกจังหวะที่ขนส่งมาเร็วอย่างเงี้ยก็ อ่าก็ถึงเร็วครับโดยเฉพาะคนที่คนที่โอนค่าส่งมาแต่เช้าๆอย่างเงี้ยก็มีโอกาสว่าจะส่งจะส่งได้เร็วนะครับ แต่ว่าถ้าโอนมาค่ำหน่อยก็จะ ส่งในวันถัดไปอย่างเงี้ยครับเพราะว่าบางบางครั้งคิวเขาก็ เขาก็เอาไม่ทันกันอย่างเงี้ยครับก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่วางใจใช้บริการครับเขาจะมุ่งตรงออกเส้นสองสี่นะครับไปทางนั้นถ้าถ้าข้างหลังจะเป็นเส้นสองหกเดินหน้าไปจะเป็นเส้นสองสี่นะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ เว็บ <laughs> เวฟร้อยไทยมนตัวทนตัวประหยัด แชทนะครับ ไปปลายทางนนทบุรีนะครับรถมาค่ำหน่อยนะครับ ค่ำหน่อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ
แม่นครับผม
<laughs>
สามารถ
รถร้านช่างปัญญาพาทำนะครับคลิปสั้นๆดูทางเพจช่างปัญญา หรือปิ๊กปัญญาจันทสารนะครับคลิปยาวๆดูทางช่อง YouTube นะครับ แค่พิมพ์คำว่าช่างปัญญา พาทำนะครับมีรถบ้านๆสวยๆเดิมๆดีๆลงให้ชมทุกวันนะครับทางช่องเราทางร้านเราเก็บปลายทางทุกคันนะครับก็ขอบคุณมากที่ทุกๆท่านวางใจใช้บริการนะครับ วันนี้ไปสี่คันนะครับ คันที่หนึ่งเรียบร้อยสิบไอไปอุดร คันที่สอง เค เอส อาร์ ไปอุตรดิตถ์นะครับคันที่สาม เวฟร้อยยูบอกหรือว่าเวฟร้อยท้ายแหลมนะครับไป สมุทรสาครนะครับคันนี้คันที่สี่ไปนนทบุรีนะครับ ขอบคุณลูกค้ามากที่วางใจใช้บริการนะครับทีมงานส่งทั่วไทยเรา วัยรุ่นเขาไม่นอนนะครับโอนกลางคืนมัดจำกลางคืนก็มากลางคืน มากลางวันก็มากลางวันนะครับบริการทันใจ บริการฉับไวทันใจเหมือนนึกนะครับผม ขอบคุณนะครับที่วางใจใช้บริการครับตอนนี้กำลังเช็คเอกสารนะครับดูเลขคอเลขเครื่องให้อยู่นะครับ เห็นหุงมาหรอครับ ขูดดูเลขคอเลขเครื่องเสร็จแล้วนะครับ กำลังถ่ายส่งเอกสารนะครับ
ตำรวจ
โอ้ ตอนนี้สิบเก้านาฬิกาห้านาทีนะครับเตรียมตัวออกเดินทางนะครับผม สินกันไล่ให้อย่างดีเลยนะครับ ขั้นนี้ฮอดประมาณมือใดก่อนครับ
ผมน่าจะออกมืออื่น
อ๋อ ครับ อ๋อ ได้ยี่หรอครับ เออ <laughs> ครับ อ๋อ สัญญาณแล้วนะครับ ออกเดินทางไปแล้วนะครับ นนทบุรี ขอบคุณมากๆนะครับ ที่ใช้บริการนะครับ ออกจากกันทรารมไป นนทบุรีนะครับ ปลายทางขอบคุณมากครับผม ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมมาจนจบนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ และทุกๆท่านที่อุดหนุนนะครับ แล้วก็ขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตามทางช่องนะครับ วันนี้ขอลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม
บ่ทันไปโอนเป็น ศรีสะเกษอยู่
อืม
ซื้อข่อยหมดนั่นล่ะ
โอ้แต่ว่าได้แจ้งง่ายมากจังสิบ่ครับ
ย้ายมาแล้วแต่เจ้าของมาให้ไปโอน แจ้งเอาโอนไปศรีสะเกษเอาเหล่มไหมเราเบิ่งที่ล่ะ
โอ้
เหล่มมันอยู่ไส
โตโยต้าโคโรล่า
เด่น
ครับผม บ่ค่อยได้ใช้บ่ครับ
ว้ายขี่ไปขี่มาอยู่ ย่ำเติมน้ำมันเนี่ย มันบ่ได้เปิดยากหรอกมันจิ้มมาเลย เติมน้ำมันมือจิ้มเดี๋ยวก็ออกแบบนี้
อืม ครับติดเครื่องให้เบิ่งหน่อยครับ
ใช่ดอกนี้เด้ ดอกนี้สำหรับเปิดประตู
อ๋อครับ อ๋อคือนิ่มใช่ปะ
ว่าจะสร้างมิตรนึกว่าเครื่องมัน ติดเสียเนาะเครื่องมันบ่นเป็นหยังเนาะ
ประหยัดน้ำมันดีบ่ครับ
อืมเติมแปดร้อยมาจากกาฬสินธุ์
อ๋อ โอ้เรียนเรียนไกลสุดนี่ ฮอดใสครับ
ขับมาจากกรุงเทพฯอยู่
โอ้ครับมันถึงกรุงเทพพุ่น
เออก็มาไว้กาฬสินธุ์ไม่ใช่
อ๋อ
เอาไปไว้บ้านมันมันเอามาขี่มาให้ใส่อยู่
ภาษีขาดอยู่บ่ครับเนี่ย
ขาดบางเดือนหนึ่ง
อ๋อ
ท่านไปต่อ
ภาษีขาดยังบ่ทันโดนนี่เนาะหนึ่งเดือน
ว่าท่านโดนว่าท่านโดนนี่
เออ
สามเดือนนี่แหละ
เออ
ต่างไล่กันกับตัวนั้นตัวนั้นไปต่อตัวนั้นตัวตัวขาว
อืม แอร์แอร์เย็นดีบ่ครับนี่
เย็นเย็นเย็น
แอร์เย็นครบถึงหน้าหลังเลยเนาะ
อืม
เย็นทั้งคันเลย
ร่องยังเทียบเลย
ลองมึงแอร์เย็นดีบ่ โอ้แอร์เย็นเลย
อืม
มีหอนเพียงฟังพร้อม
อืม
เพียงฟังแอร์เย็นเพียงฟังเพียงนิ่ม โอเคโอเคครับ
ทางนี้จึงมักเครื่องมันนิ่ม
ตัวนี้เป็นรถจักซี่ซี่ครับพันสามหรือพันห้า
พันหก
พันหกบ่ อืม